เป็นมากระทืบโลงค่ะ สามารถดองเหล้าดองยาได้ค่ะภาษาชาวบ้านนี่เรียกว่ามากระทืบเมียนะคะ
มากระทืบโล มา นายอ๋อได้ยักษ์สามหลืบ
โอเคถ้ำล่าสัตว์ป่าถ้ำประตูข้าว
เขตพัฒนาสัตว์ป่าทั้งหมด ที่นี้นะครับ
มาไล่พี่
ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ก่อน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิรดาสาโรจน์นะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ปีที่2ค่ะ มาจากโรงเรียนหนองฉางวิทยา ชื่อเล่นชื่ออินนะคะ สวัสดีค่ะ
ไป เริ่มแรกเราก็ มีการออกกำลังกายด้วยการเดินขึ้นกันเล็กน้อยนะครับ ถึงจุดแรกครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้นะคะจะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อทองหยดค่ะ เดิมนะคะเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำทองค่ะ แล้วก็เป็นผู้ค้นพบหุบป่าตาดที่นี่เป็นท่านแรกด้วยค่ะตรงนี้นะคะค้นพบเมื่อปี 2522 ค่ะ
มีฟอสซิลนะครับ
ตรงนี้นะคะเขาสันนิษฐานกันมาว่าตรงนี้นะคะเคยเป็นทะเลน้ำจืดมาก่อนค่ะได้พบเจอฟอสซิล
อ๋อ ตรงนี้เราก็จะรู้สึกว่าอากาศนั้นค่อนข้างที่จะเย็น
ค่ะตรงนี้นะคะจะผ่านถ้ำไปประมาณ
สบาย
50-60 เมตรค่ะ ใจกลางถ้ำนะคะ จะมีค้างคาวอาศัยอยู่ค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถถ่ายรูปหน้าถ้ำกันก่อนได้นะคะเดี๋ยวถ่ายให้
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ เป็นช่วงมืดประมาณเท่าไหร่นะ50 เมตร
50-60 เมตร
เมื่อกี้มีคนเก่งนะครับ หันกลับแทบไม่ทัน ไปเลยอีโน
กันอยู่นี่ ตอน ฝนตกนี่น้ำท่วม อะไรนะท่าอะไรมั้งนะ
สามหลืบแล้วก็ลูกหมูทำ
ค้างคาวสามหลืบกับ
หน้ายักษ์ค่ะ
นายอ๋อนายยักษ์สามหลืบ
ขุดเจาะค่ะขุดเจาะโดยพ่อทองหยดแล้วก็ชาวบ้าน
ออกมาแล้ว อ๋อตรง
ตรงนี้นะคะใช้ระเบิด2-3 ลูกเพื่อขุดเจาะค่ะ
อ๋อ คือจริงๆถ้ามันมาตันแค่ที่เราเดินตรงนี้ใช่ไหม อ๋อตรงนี้คือเราขุดเจาะออกมานะครับจะเห็นร่องรอยของ การ เจาะเอาระเบิดมาวางแล้วก็เพื่อที่จะให้ทะลุเข้ามาภายใน ด้านใน นะเพราะตรงนี้คือจุดที่คนสร้างเพิ่มขึ้น โอ้นี่ได้ความรู้เนี่ยตื่นเต้นไหมครับลอดถ้ำมาแล้ว
ครั้งแรกเลยครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของอายเลย
ครับนี่ครับ นี่คือ ต้นตาดนะครับ ต้นตาดนี้ยังไงนะโย
ตาดหรือเต่านะคะ เป็นพืชตระกูลปาล์มค่ะ ต้นของเขานะคะ
เออ
มีอายุ 23 ปีค่ะ เขาจะออกผลมาต่ออายุ 15 ปีค่ะแต่ต้องรอประมาณ 5 ปีนะคะ ถึงสามารถทานผลของเขาได้ค่ะ รวมๆแล้วตาดเนี่ย ถ้าตั้งแต่เกิดมาจะทานลูกได้ต้องรอประมาณ 20 ปีค่ะ ข้างล่างก็จะมีลูกให้ชมนะคะ จะปีอายุ 1 ปีแล้วก็เพิ่งเกิดเพิ่งออก
มีลูกให้กินด้วย
ให้ชมค่ะ
กินอ๋อ
แต่ว่าถ้าจะทานก็ด้านล่าง
ก็จะมีทางเดินลงไปนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นต้นตาดเนี่ย เป็นไม้ดึกดำบรรพ์นะครับ ในนี้มันถูกห้อมล้อมด้วยหน้าผา ทั้งหมดเลยนะครับรอบหนึ่งกว้างประมาณเท่าไหร่หนู
รอบ
ที่เราเดินเนี่ย
ก็ประมาณ 700 เมตรค่ะไป
700 เมตร
ที่จริงในนี้ค่ะมี11ห้องแต่ว่าเขาเปิดให้ชมแค่2ห้อง
อ้าวเหรอมี11ห้องเลยเหรอ
11ห้องค่ะ ได้ค่ะ
นี่คือลูกของตาดนะครับลูกของตาดนะมันคล้ายๆหมากงั้นเนาะตระกูลเดียวกันปะ
ไม่ค่ะตระกูลเดียวกับปาล์มค่ะ
ตระกูลเดียวกับปาล์ม แต่ห้ามไปจับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้คันนะ
ถ้าจับแล้วเป็นพิษถึงตายไหมครับ
ไม่ถึงค่ะ
มือ
แค่คัน
จับไปแล้วอ่ะ
นี่เป็นนักท่องเที่ยวที่สนนะครับ
โดนคันเลยพี่แจ๊ค
นี่เป็นต้นมะยมป่านะครับ
ลูกของเขานี่ไม่สามารถทานได้นะคะเพราะมีพิษ
มะยมป่านะฮะ
แต่ลำต้นของเขานี่สามารถทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้
ต้นมันอยู่โอ้โหข้างบนนู่นพอคุณ มันมีใบเหมือนมะยมใช่ไหม
ลูกเขาไม่สามารถทาน
แต่กินไม่ได้
มันเล็กมากๆแล้วก็มีพิษด้วย
มีพิษด้วยนะครับต้นภูพรนะฮะ
ลื่นค่ะ
รากมันจะคล้ายๆต้นอะไรนะไอ้ที่ต้นใหญ่ๆอ่ะ
ต้นเลียงผึ้งค่ะที่บ้านไร่
เออ
ในรูปอะค่ะ
อ๋อคล้ายตระกูลเดียวกันใช่ไหม
มีเขามีภูพรเหมือนกันค่ะ
อ๋อสองต้นเหรอ
ค่ะอันนั้นคือต้นใหญ่กว่าต้นที่บ้านไร่อายุประมาณ300กว่าปีค่ะ
แต่พี่ว่าต้นนี้ก็ไม่ธรรมดาเนี่ยก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใช่ที่เดียวกันไหม
คอยมาจะทำคือนาคีพระพิศวาสขวานฟ้าหน้าดำค่ะและเรื่องล่าสุดที่เพิ่งปิดกองไปนะคะคือสร้อยนาคีค่ะ
แล้วเราเล่นเป็นอะไร
ค่ะ
หนูอะ
ไม่ได้เล่นค่ะ
เขาไม่เอาตัวประกอบท้องถิ่นมั้งเลยเหรอฮะ
จริงเขามาวันที่หนูหยุดแต่หนูก็ไม่มาเขา
ไดโนเสาร์เป็นรูปไดโนเสาร์เหรอ
ใช่เป็นหัวไดโนเสาร์
อ๋อ
อ๋อ
เหมือน
อันนี้ถูกสตาร์ฟไว้ค่ะที่จริงเขากำลังจะกินคนนี่แหละค่ะแล้วเขาก็ถูกสาป ให้กลายเป็นหิน
ตรงนี้ก็จะ ซับซ้อนนิดนึงนะครับมี หินมีอะไรมีอะไรให้เดินให้ปีนกันนะครับ
เนี่ยเขาไปดู
เนี่ย
โอ้ยใช่เลยเสียง
ตอนนี้เราเจอเพื่อนร่วมคณะแล้วนะครับ มีการตีมือกันด้วยฮะมีการทักทาย นี่ตรงนี้จะสว่างนิดนึงนะครับเป็นหน้าผาสูงชันเลยนะครับ
เราจะไปทางด้านนี้ก่อน
ไปตาม นะครับเราก็จะไปทางเลี่ยงนะฮะ
นี่เปิด GPS มาหลบคน อันนี้ก็จะเป็นหนทางซับซ้อนให้เราได้ดูต้นไม้โบราณใช่ไหม
ส่วนใหญ่ก็คือต้นตาดต้นน้อยใช่ไหมเนี่ยมันขึ้นเองใช่ไหมครับ
ขึ้นเองค่ะ
ลูกมันร่วงลงมาแล้วมันก็ ขึ้นเนี่ยต้นน้อยๆเนี่ยนะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร
มันน่าจะเป็นต้น
นี้หุบที่สองนะคะจะมีเป็นพวกสมุนไพรซะส่วนใหญ่ อย่างเช่นต้นนี้ค่ะ
ต้นอะไรเอ่ยถาวัน
เป็นม้ากระทืบโลงค่ะสามารถดองเหล้าดองยาได้ค่ะภาษาชาวบ้านนี่เรียกว่าม้ากระทืบเมียนะคะ
ม้า ม้ากระทืบโลงม้ากระทืบเมีย อันนี้เป็น เหมือนเป็นฟอสซิลรอยเท้ากลายเป็นหินนะครับ คือเป็นสัตว์หลายชนิดเมื่อก่อนอุดมสมบูรณ์มากอันนี้อะไรครับ
รอยเท้าหมี
หมีนะครับหมานะหมา
บ้า
หมา
ผู้รอบรู้
อันนี้วัว
เลี้ยงผา
เลี้ยงผานะครับ อันนี้
อันนี้แมว
อันนี้หมา
เหมือนกัน อันนี้เด็กพิการใช่ไหม
ถูกทุกข้อกู
อ๋อมี4 นิ้วเองเหรอ
ถ้าเกิดแวะมาเที่ยวอย่าลืมมาดูกันให้ได้นะครับ
อันนี้หมีอันนี้หมีเนี่ยอันนี้หมี
อันนี้หมี
ตรงนี้เป็นที่เอาไว้สำหรับนั่งกรรมฐานวิปัสสนา สำหรับนั่งวิปัสสนาได้นะครับ
สำเร็จ22 ตุลา
สวยนะเป็นหน้าผานะครับเพราะมีแสงส่องลอดลงมา ก็เป็นจุดที่เราวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง ตรงที่เราลอดถ้ำมานะครับตอนนี้เป็นถ้ำธรรมชาตินะครับ
ข้างบนมีต้นไม้
อันนี้เหมือนอันนี้เหมือน
อันนี้เป็นช้างร้อยเชือก
อันนี้เหมือนอันนี้เหมือน
โอ้
ทางด้านนู้นนะคะจะเป็นพยูนค่ะ
เหมือนช้างยืนมากกว่า
ไหนฮะ คนเสื้อขาวเหรอพยูน
ไม่ใช่ไม่เอาเชือก
น้องเขาให้หาจระเข้นะครับ
อันนี้ไม่ใช่คนละเกม
หาจระเข้เอาโอ๊ต
ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
หา
ไม่เกี่ยวกับก้อนนี้ด้วยเกมแรกอ่ะ
อ้าว ยังไงซะแล้ว จะถ้าถูกไหม
มันอยู่ด้านบนคือเงยหน้าไปเจอเลย
อ๋อ อ๋อดิ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกคนมาเที่ยวที่หุบป่าตาดกันเยอะๆนะคะ เพราะว่า หุบป่าตาดนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทางวิทยาศาสตร์ ค้นพบเมื่อปี 2522 ค่ะตรงนี้นะคะเป็นที่หลวงพ่อทองหยดเขามาค้นพบนะคะคนนะคะอยากรู้มากกว่านี้ก็มาเที่ยวได้ค่ะ เปิดทุกวัน เวลาในการเปิดตอนเช้าประมาณ 8 โมงค่ะ แล้วก็ปิด 4 โมงครึ่งค่ะ
นะครับแล้วมัคคุเทศก์เนี่ยมีทุกวันไหม
ไม่ค่ะมัคคุเทศก์มีแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะ แล้วก็วันหยุดนะคะตฤกษ์ค่ะ
วันไหนที่ไม่ได้นัดไปกินส้มตำกันก็จะมาทำงานกันที่นี่
ใช่ค่ะนัดไปกินซอยจุ
ก่อนจะกลับนะครับ มันก็มีของฝากร้านเล็กๆน้อยๆนะครับไปดูดิครับว่าลูกตาดมันหน้าตายังไง นี่เป็นลูกตาดนะครับ เดี๋ยวขอชมหน่อยนะ นี่คือลูกตาดนะก็คือจะใสๆนะครับ ของละ35 บาทนะครับ แล้วก็จะมีพวกสินค้าพื้นบ้าน โอท็อปของชาวบ้านที่เขามาขายกัน นะครับหุบป่าตาด อำเภอ ลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับ เป็นไงบ้างครับ หุบป่าตาด
ร่มรื่นดีครับ เอาใหม่ได้ปะ
ขอให้จิบหายดูแล้วไม่ได้เรื่องไอ้เป็นไงครับหุบป่าตาดมาครั้งแรก
ก็ดีนะพี่ไม่เคยมา ทำแม่งมืดดิน่ากลัว
โคตรแมน